สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องเรานะคะ พามาดูการซื้อพันธุ์มัน แปดเก้า นะคะ ทำไมหนูถึงต้องปลูกพันธุ์มัน แปดเก้า และทำไมต้องสั่งมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยหนูชอบพันธุ์มันพันแปดเก้ามากนะคะทุกคน หนูมีพันธุ์มันหลายพันธุ์มากนะคะ แต่หนูว่าชอบพันธุ์มันพันแปดเก้ามาก เพราะเขายาวมากทุกคน แล้วเขาก็เจริญเติบโตในที่หิน เพราะว่าแปลงที่หนูจะปลูกเนี่ยเป็นแปลงหินได้ดีมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พันมันแปดเก้ามาส่งนะคะ ถ่ายเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเวลาปลูกจะได้รู้ว่าเป็นพันธุ์ไหนอะไรยังไงนะคะ ท่อนพันธุ์สวยแก่ดี แต่เล็กไปนิดนึง แต่ก็โอเคค่ะ พันธุ์มันถือว่าแก่ดีนะคะทุกคน เราซื้อไปในราคากล่องละ เท่าไหร่วะพี่อ้วน ฮะ
เดี๋ยวแล้วกล่องอะไรวะทำไมเหม็นยาจังวะ กล่องแฟดนี่หว่าใช่ไหม
กล่องแฟดเลย
ทำไมเหม็นยา
อือหือ เราซื้อไปทั้งหมดสี่กล่อง แต่น้องเขาขอรวมใส่มากล่องเดียวนะคะ โอเคเดี๋ยวรอดูกันนะคะใช่
นี่เป็นการสะดวกในการส่ง
เป็นการสะดวกในการส่ง ท่อนพันธุ์ก็ถือว่าแก่ดีนะคะ เดี๋ยวบ่มไว้ก่อนสักวันสองวันค่อยเอาไปลงค่ะ
คนคะ เราที่ปลูก แปดเก้า เนี่ย ก็เพราะว่าแปลงที่มันเป็นแปลงหินนะคะ เคยปลูก แปดเก้า มาก่อน แล้วพอปลูก แปดเก้า แล้วเขาสู้หินได้นะคะทุกคน ปีนี้เราก็เลยจะกลับมาปลูก แปดเก้า อีกครั้งนะคะ เพราะว่าอีตอนนั้นน่ะไม่ได้เก็บพันธุ์ไว้เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เลยสั่งเข้ามานะคะ และท่อนพันธุ์น้องก็ค่อนข้างแก่นะคะ แล้วตอนนี้ก็ตอนที่ลงคลิปอะค่ะปลูกไปแล้วน้องมีอายุได้ประมาณจะครบเดือนแล้ว ไม่มีโรคเลยค่ะทุกคน ไม่มีใบด่าง ตอนนั้นที่เราไถทิ้งไม่เก็บพันธุ์ไว้เลย เพราะว่าน้องเป็นใบด่างนะคะทุกคน เหตุผลที่หนูทำช่องนี้นะคะ ที่บอกว่าเราซื้อพันธุ์มันอะไร เราปลูกอะไร เพราะว่าอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนรู้นะคะ ว่าเราทำยังไง หนูอาจจะเป็นคนที่ปลูกมันไม่ชำนาญนะคะ ไม่ได้เก่งอะไร แต่ก็คือหนูก็ทำ หนูอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าหนูทำแบบไหนนะคะ อาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ก็คือก็ทำค่ะทุกคน ขอโทษทีค่ะทุกคน ตอนจุ่มน้ำยาเร่งราก น้ำยาใดๆต่างๆนะคะ ฮอร์โมนอะไรต่างๆที่เรามีเนี่ย หนูลืมถ่ายนะคะ ก็เลยได้มาเป็นการเก็บท่อนพันธุ์มันนะคะ ลืมจริงๆ ไงก็ติดตามรับชมช่องเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดติดตามหนูด้วยนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน